แบบอะไร ตลาด <coughs>
สุรวาท ตะเลด
เอ้ย
เยส ปืนทอง ของมึงปืนของมันเลยปืนมึงอะแต่แค่ใหญ่กว่านิดนึง
<laughs>
เอาละฮะ เตรียมตัวลุยกันได้เลยครับ
ลุยอะไรทีมกูไม่อยู่คนหนึ่งอ๋อท็อปจอนโอ้โหเวรกรรม
ท็อปจอน <laughs>
<laughs> นี่ไป defense เรื่องไงเนี่ยไอ้เหี้ย เอาแล้วมันถือปืนทำแบบที่แบ็คทำวะ
ตัวอย่างอะไรฮะตอนเด็ก ตุ้ยตุ้ยมาเลย
<laughs> กด วิ่งแทงเข้าไปแล้วก็ยิงไง
ฝั่งนู้นไม่มีซาเลียกับลามันตา ซาเลียโล่งหมดแล้วมั้ง
กูก็โล่หมดแล้วนะ
โอ
เอ้ย
้
หักศอกไปไอ้ท็อปจอนอะทีมเราอะของมันถอยไปรวมกันหมดอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันตายหนึ่งตายหนึ่ง
เรียมันตายซาเลียมันตายแล้ว คินิโกะมันจะตายแล้ว
แบ็คอย่าเพิ่งแบ็ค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 จะตายมันจะตายโอ้โห
โอ้โห
กูฮิวหลักตัวเดียวไงตัวนั้นมันเป็นโทเทมอ่ะ
แม่ง ไอ้เหี้ยกูเข้าไปฆ่าคินิโกะไงเมื่อกี้
แทงจะตายแบ็คแบ็คไม่ตาย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ซาเลียมา
ใส่โล่ให้แบ็คแล้ว ซับก่อนเลยซับก่อนเลย
เยส เราได้พอยต์อยู่เนี่ย
เอาละเตรียมเจอหมัดหยงชุนได้พวกมึง
ของมันน่ะ
แต่มันไม่มีบูทนะ
เรามีอะไรบ้างแทงไม่มีอันตีเลยเบแบ็คใช้ไปแล้วรวบยัง
เรามีป้อม ป้อมครับจอยังเลย เก็บโล่อันหนึ่งไว้ให้แบ็คอยู่
ตาย
ไม่มีโล่แล้วหมดไอ้เหี้ยฟิวเดอร์ซัน
เออได้พอยแล้วเว้ยได้พอยแล้ว
ได้พอยแล้ว
ไม่ได้
โอโล่ไม่มีไอ้เหี้ย ซาเลียครึ่งหลอดแล้ว
ทำไม่ต้องครึ่งหลอดไม่ฆ่าให้หมดหลอดไปเลย
ไอ้สัสจังแรดไอ้เหี้ยข้างหลังไปที่พอยต์พอยต์อยู่นู่นไอ้เหี้ยพอยต์อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันอยู่แป๊บนึง
โอ้ย
เออกูตาย ตัวล้วงกูวะขึ้นตัวล้วง
โอ้ โหตายฮะ
โอ้ติดแท็กเลยโอ้ย
<laughs>
กูตายนะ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 
เออกูรู้กูกำลังฆ่าตัวตายอยู่นะ
จะได้เกิดพร้อมกัน
ไม่ไม่กล้า
โอ้โห
เกิดพร้อมกันในฝั่งฝั่งนู้นสามแทงว่ะแต่หนึ่งดูไอ้หนึ่งฮิวเนี่ย
เออ
เอ้ยไอ้แม็กเกิดเลยเหรอ
ก็มันปรับมาใหม่ไง
จะปรับมาไงไอ้นี่ไง
อ๋อ บูเทอร์ไมก้า
ฝั่งนู้นฝั่งฝั่งนู้นมี
เออ
มีฮิวแค่ตัวเดียวไว้ฝั่งนู้นอ่ะ
ฆ่าคินิโกะได้คือจบแล้ว
มากันยัง อ้อมไปไหนอ้อมไปไหน
มาแล้วเนี่ย มาแล้ว
ไม่หมายถึงทีมกูอะ
โอ้เลือดกูไอ้สัตว์
มีโล่ไหมมีโล่ไหม
มีมีโอ้โห
รีโหลด
เออ
กูบอกเลยไม่ควรจะเล่นที่สุดเลยไอ้เหี้ยซับตัวนั้นน่ะ
อืม
มันช้าไอ้เหี้ยพอเป็นแทงค์มันเยอะขึ้น
หิวช้ามันมันหิวแค่นั่นน่ะ
ใช่มันฮิวแค่ไพลอนน่ะไอ้เหี้ย
นี่โดนขวดไปแล้วนะโดนขวดไปให้พวกมึงนะโดนด้วยนะแต่ยังหิวไม่ทันเลยเมื่อกี้
ถ้าเป็น ไอ้นี่ โดนยิงร่วงเลยเมื่อกี้
มึงไม่ต้องทำ damage นะเว้ยให้คนอื่นแทงมันทำ damage อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้กูโล่ไม่มีนะแบ็คใช้ไปหมดแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ เออ ไปแตกกันละ
เอ้อไอ้สัตว์แม่ง ดี พี เอส หนักตัวหนึ่งไอ้เหี้ยดู ดี พี เอส เราเลือกตัวโหเสีย point แบบง่ายมากเลยไอ้เหี้ย
ตัวซับด้วยนะฮิวไม่ทันแล้วมันเข้าไปฮิวไม่ได้อะ
ใช่มันมันไม่ใช่ตัวเข้าไปฮิวด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ย
เอาแป๊บซีดมาดีกว่า
เออดูเดเลือกคอปจอนมึงไม่เลือกบัตชงบัตชันเหี้ยอะไรมันไม่มีตัวล้วงเลยเลยมึงก็ยืนข้างหลังแล้วก็สแปมอัดไปอะเออ
อืมศัตรูมันอยู่ข้างหน้าหมดเลยเออ
สแปมแล้วมึงก็อัดไปมันดึงไอ้แบ็คไปมันก็ฟรีแล้วไอ้เหี้ย
มันง่ายมากความคิดเนี้ยไอ้เหี้ยมันไม่คิดแบบเราอะ คิดอะไรอยู่เนี่ย
ไม่งั้นก็จังแรดแบบมันอ่ะเพราะยังไงมันดึงไอ้แบ็คไปอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย่
ใช
แคบแคบ โอ้ย
ขวดไปแล้วนะหลับไปแล้วด้วย
โล่ไปแล้วหมดโล่หมดแล้วสี่
แม็กมึงโดน
ใช่กูรู้
ยังแรกอยู่บน
กูต้องมาไล่อ่ะ
ไอ้ตัวสว่านขึ้นไปเลย
เฮ้ย support ไปขึ้นไปตายแล้วน่ะ
มันโอ้โหไอ้เหี้ย
สวย
มันยิงกูคนเดียวเลย
มาแล้วไรฮาร์ดมีโล่หนึ่งอัน
ไหวไหม โอ้ย
โอ้กำ
เงินผักโอ้แม่งเล่นแม่งผักอีก ห่วยถ้าแม่งเป็นบัตชั่นนะไอ้เหี้ยมันเดินตามยิงฟรีๆเลยเนี่ย
กูแม่งวางแถบเต็มเลย กว่าจะเข้าได้ก็ต้องแถบ
หลบโดนล้อหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ยเอ้ยล้อใส่ขยะไป
สวยค่าค่าขยะ
ขยะไป โอ้แต่แท้งมันอยู่เพียบเลยเหี้ยแถบเถิบสองอัน ตายแล้วจังแรด
เหี้ยลบ
ซับมันอยู่ไหนวะเห็นโดดอยู่ใกล้ๆ
เราปล่อยไป
เฮ้ยสวยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยหลับสวยแล้วเมื่อกี้แต่ว่าไอ้เหี้ยซับยิงกูตาย
อะไรวะ กูไม่ได้ยิงนะ โอ้กูว่าคือมันหลบมุมพอดีเพราะกูอยู่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยยิงไม่ได้ กำลังเดินมาแล้วหลับมันพอดีปุ๊บแล้วยิงตายไปเลย
หลับแท้งมันเมื่อกี้รอดแล้วแต่ว่าไอ้เหี้ยซับฝั่งหนูมันยิงมาไอ้เหี้ย
เรื่องสามแทงอะไรปัญหา
เดี๋ยวรวบได้อยู่อยู่ทางไหนหน้าแบ็คเยอะป่ะ
จริงแล้ว มาได้แบบเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ๊ยโดนโดนกูอยู่เนี่ย
โอ้โห รวบโหมดรวบโหมดไอ้แบ็คตีฟรีใส่โล่แบ็คตีฟรีใส่โล่ใส่โล่แบ็คตีฟรี
แถบ
ทำลายแถบก่อนทำลายแถบเอ้ยจังเล็ด เราได้ไปแล้ว จี
ตามตามนะเขา
จีจีจี
ตาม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 อยู่
ไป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 พอยต์ต่อไป
มันเอาซาเลียมาว่ะ
เจ็ดเค
มันเปลี่ยนใหม่มันเอาหมูออกแล้ว
ควรจะมี
เป็นซาเลียแทน
พอยต์แม่งก็เกิดไกล
เกิดใจเราเลยอ่ะ
อ่าจำแรก
อืม เห็นไหมเนี่ยมึงอยู่แต่ว่ามึง damage ช้าท็อปจอนอ่ะไอ้เหี้ย แม่ง ไอ้เหี้ย กูบอกเลย เอาไอ้นั่นมาเล่นยังได้อ่ะเมอร์ซี่มาเล่นกับบัชชั่นอ่ะอยู่ข้างหลังอ่ะให้กูกับแบ็คเข้าไปรับหน้าแล้วแบงแปลงร่างแล้วยิงอ่ะ
อืม กำลังไปนะกำลังไปกำลังไป
โลหนึ่งไปแล้วนะรอ ไอ้เหี้ย
โอ้โหระเบิดใส่กูคนเดียว
โอ้ มันอติมันแบ็คต้องถอยไอโยตาย
ตายเลยตายไปเลยตายไปเลยพุ่งไปตายเลยตายเลยไปเลยตาย
เลือดไม่ขึ้นเนี่ย
จอยไม่ประโยชน์เลยพูดจริง เจ็ดพัน damage แค่นั้นจริงเหรอวะ มาละ
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
รอสักครู่ก่อน
มาใช้โล่ไปหนึ่งอัน
โลสองละ ตัวอะไรขัดโอ้แทบ
เขาจักเขาจัก
โอ้โหซาเลียอยู่นี่ไอสัตว์เอ้ยเหี้ยแม่ง ใส่โล่และนี่เลย ไม่ได้อะมันแบบ
โลกกู
ไม่เปลี่ยน
ต้องแข็งมันไม่เปลี่ยนอ่ะมันจะเล่นตัวนั้นอ่ะไอ้เหี้ยซับไม่เปลี่ยนด้วยอ่ะโอ้โหเราเปลี่ยนไปก็ไม่มีประโยชน์อ่ะไม่มีคนช่วยแบกแล้วอ่ะถ้าเปลี่ยนอ่ะ แม่ง
ไม่เปลี่ยนเลยนะ แล้วขวามือ
โลสองแล้ว
จะตายแล้วตั้งแต่
มีมีโลทำตี อะไรตาย
เนี่ยกูไม่เห็นว่าแบบไลฮาร์ดจะโดนแบบ ไอ้เหี้ยอะไรเลยอ่ะ แม่งกลายเป็นก๊อปมิลไอ้เหี้ยแทงมิลเลอร์ไอ้สัสแล้วฝั่งนู้น
โอ้
โอ
ตัวแม่งได้เปรียบอะ
้
เฮ้ย
ถอยมันนะเนี่ย พูดไปแล้วพูดไปแล้วเด็ก
ลบเยอะลบเยอะ จากนั้น
โอ้โหแม่งมายืนบังไอ้แบ็คแล้วใส่โล่แล้วก็ไม่เข้าไป เออ ไอ้เหี้ยมันจะบินไปโอ้โหมึงจะชิปทำไมวะ ไอ้เหี้ยแม่ง
เออ ซ้ำมันตาย
เออโห
ซ้ำมันตายซ้ำมันตาย
ดูดูดู ดูดูซาเลียสู้ได้อะซับมันตายหมดอะไอ้เหี้ย
ใช่
ซ้ำมันมีตัวเดียว
นี่กดคิวหมื่นเจ็ด
แม่ง ยืนบังไงไอ้สัตว์เอ้ย
ตายเลย
จังไรอยู่ตรงกลาง
มันเอามาล้วงเราเจนกี่มาล้วงว่ะจะล้วงกูแน่เลยกูยิวฟรี
กูไล่จังไรไปแล้วไอ้เหี้ยถอยไปเฉยเลย
ชนะ
เอ้าชนะ
เดินออกไป
จะชนะสองแล้วเหรอวะ
เออชนะส่งไปแล้ว
ชนะแล้ว
เหี้ยเพิ่งรู้สึกไม่รู้สึกตัวเลย
จะ
<laughs> เกมมันยากแต่กูไม่รู้สึก
รู้สึกเป็นอะไรจะแพ้ จะแพ้อยู่แล้วเนี่ยไอ้สัส
เออเหมือนจะแพ้เหมือนจะแพ้อะเหี้ย
มันจะแพ้เลย
เย่ เบื่อมากเลยเห็นแต่อันนี้เดิม
คีย์หลักในการดันไงอันตีอะนี่จีทับก่อนเลยเดินไปจีทับก่อนเลยเออ
เห็นแต่อะไรเดิมๆเบื่อจริงๆ
เนี่ยคืออันเนี้ยคือไม่มีล้วง ดี พี เอส เลยนะเว้ย เล่นแบบดูดิเลือด